สวัสดีครับวันนี้เรามีโน้ตบุ๊กสวยๆ มาแนะนำกันอีกแล้วครับ เป็นโน้ตบุ๊ก Asus Vivobook 15 X512DA นะครับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับมาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ 15.6 นิ้วนะครับเป็นแบบ Full HD Anti Glare ครับจึงให้ภาพที่คมชัดและลดแสงสะท้อนได้ดีทีเดียว นอกจากนี้นะครับยังมีคีย์บอร์ดเป็นแบบ Full Size นะครับแล้วมาพร้อม numpad อีกด้วย พร้อมบานพับแบบ Eco Lift ครับยกคีย์บอร์ดให้เอียงเพื่อรับกับการพิมพ์ได้ง่ายขึ้น พอร์ตต่อพ่วงมีทั้ง USB 2.0 USB 3.1 USB-C Micro SD card Reader HDMI และ Audio Combo Jack ครับ น้ำหนักตัวเพียง 1.68 กิโลกรัมเท่านั้น มาดูสเปคเครื่องของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ โน้ตบุ๊กรุ่นนี้มาพร้อมกับ CPU AMD Ryzen 5 3500U ครับ ให้ความเร็วอยู่ที่ 2.1 GHz และเพิ่มไปได้ที่ 3.7 GHz เลยทีเดียว การ์ดจอเป็น AMD Radeon Vega 8 ครับ พร้อมกับหน้าจอ 15.6 นิ้ว Full HD RAM DDR4 8 GB ครับ และที่สำคัญคือมาพร้อมกับ SSD 512 GB พร้อมกับ Windows 10 นะครับ น้ำหนักตัวเพียง 1.68 กิโลกรัมเท่านั้น สำหรับโน้ตบุ๊ก ASUS รุ่นนี้นะครับ รองรับการใช้งานทั่วไปในปัจจุบันได้อย่างสบายๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์การใช้งานพื้นฐาน เช่น Word Excel PowerPoint หรือว่าจะใช้ในด้านของความบันเทิง การเล่นอินเทอร์เน็ต การท่องเว็บไซต์ นอกจากนี้ยังรองรับการดูหนังฟังเพลง ดูวิดีโอสตรีมมิ่ง เช่น YouTube และ Netflix เป็นต้น โน้ตบุ๊ก Asus Vivobook รุ่นนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กหน้าจอใหญ่ 15.6 นิ้วนะครับ และใช้งานนอกสถานที่ได้ด้วยความเบาบางเพียง 1.68 กิโลกรัมเท่านั้น จึงทำให้คุณสามารถพกพาไปใช้งานข้างนอกได้สบายครับ นอกจากนี้ยังมีประสิทธิภาพที่เพียงพอต่อการใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์ในปัจจุบันได้ไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint หรือซอฟต์แวร์พื้นฐานทั่วไปครับ มีแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนานครับ คุณจึงใช้งานข้างนอกได้อย่างสบายใจมากขึ้น รวมไปถึงการใช้งานที่อุ่นใจในการรับประกันอีก 2 ปีเต็มจากทาง ASUS ครับ